สวัสดีครับ วันนี้บีหรุซังก็อยากจะมารีวิวระบบ Home Automation แบบ IoT ที่บีหรุซังเป็นคนนำมาติดตั้งเองนะ เขียนโปรแกรมเองติดตั้งเองเกือบทุกอย่างเลยนะ แต่ว่ามีการไปซื้ออุปกรณ์เข้ามา แล้วก็มาเขียนโปรแกรมให้มันเข้ากับอุปกรณ์ของเราแค่นั้นเองนะครับ ระบบนี้เนี่ยได้ทำการทดลองที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดสมมติใครดูคลิปเก่าๆนะ ก็จะเห็นว่าบีหรุซังสามารถสั่งส้วมให้ทำงานเองได้ ให้ล้างตูดได้นวดตูดได้ใช่ไหมหรือว่าสั่งให้ทีวีเปิดปิดเองได้หรือเสียงอะไรเองได้ใช่ไหม ตอนนั้นน่ะมันเป็นห้องเล็กๆ ทีนี้เนี่ย บีหรุซังเอาระบบนั้นมาติดในบ้านทั้งหลังที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นทั้งบ้านเนี่ยมันจะใหญ่กว่าระบบที่ญี่ปุ่นอีกเป็น10เท่าเลย เพราะมันจะมีเครื่องไฟฟ้าเยอะกว่ามาก ทีนี้ก็เลยจะมาทำการรีวิวให้ดู ตอนนี้ติดตั้งเสร็จไปหลายอย่างแล้ว มันจะมีบางฟังก์ชันที่ยังไม่ได้ติดตั้งเข้าไปนะ เพราะว่ามันมีเยอะมากไง เดี๋ยวยังพยายามทำอยู่ทุกคืนทุกคืนเนี่ย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้บีหรุซังก็อยู่ที่ห้องรับแขกนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติบีหรุซังต้องการจะสั่งให้ไฟห้องรับแขกปิดใช่ไหมบีหรุซังก็พูดว่า หวัดดี siri ปิดไฟห้องรับแขก
โอเค ไฟห้องรับแขกปิดแล้ว
แค่นี้ห้องรับแขกก็ปิดไฟให้บีหรุซัง หรือว่า สวัสดี siri หวัดดี siri เปิดไฟห้องรับแขก
โอเค ไฟห้องรับแขกเปิดแล้ว
แค่นี้ก็สามารถสั่งให้เปิดปิดไฟห้องรับแขกได้แล้ว อันนี้ก็เป็นสั่งงานด้วยเสียงในห้องรับแขกใช่ไหม แล้วมันยังมี Home Automation อีกอันหนึ่งที่เป็นระบบอัตโนมัติ อย่างเช่นตรงนี้มีไฟบันได ตอนนี้บันไดมันจะมืดๆใช่ไหม เกิดเรามาตอนคืนเนี่ยแล้วแบบโอ๊ยเดี๋ยวมัน สะดุดหกล้มเลยใช่ไหม ไม่ต้องเปิดไฟเลย เราแค่เดินผ่านมาปุ๊บ ไฟมันก็จะปุ๊บติดเองนี่เลยเห็นไหม ก็จะมีไฟติดใต้ราวบันไดไปจนถึงข้างบนเลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟโคมไฟข้างบนเลย เราก็สามารถ มองเห็นขั้นบันไดได้ อันนี้ก็จะเป็น automation ที่ใช้เซ็นเซอร์ จากความเคลื่อนไหวอย่างนั้นเอง จริงๆตอนแรกเนี่ยบีหรุซังอยากจะได้เป็นแบบเซ็นเซอร์ที่แบบเดินตัดผ่านไงติดเซ็นเซอร์ไปตรงซ้ายขวาใช่ไหมหรือเหมือนบันไดเลื่อนที่เวลามีคนเดินผ่านปุ๊บก็จะบันไดเลื่อนทำงาน แต่ไปอธิบายอันเนี้ยให้คนกี่คนพนักงานขายกี่ร้านเขาก็ไม่เข้าใจเขาบอกถ้าเกิดสมมติเซ็นเซอร์ที่คนเดินผ่านก็นี่สิเป็นเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว แต่ข้อเสียของเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวคือว่าถ้าบีหรุซังไม่ได้ขึ้นบันไดล่ะบีหรุซังเดินมาประมาณแถวๆนี้ปุ๊บ ไฟมันก็จะติดเองใช่ไหมอันเนี้ยก็เลยทำการ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดตรงหัวเซ็นเซอร์ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นห้องอาหารนะ อาจจะดูรกนิดนึงนะ ก็อย่าไปใส่ใจมันนะ กำลังง่วนกับการทำงานอยู่นะ โคมไฟห้องอาหารเนี่ยมันจะมี 3 อันใช่ไหมมันจะมี chandelier อันนึง แล้วก็จะมีไฟดาวไลท์4ดวงใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี LED อย่างตอนนี้ดาวไลท์ไม่ใช่ดาวไลท์สิ ดาวไลท์กับ LED มันเปิดอยู่ใช่ไหม โคมไฟ chandelier มันปิดอยู่ เดี๋ยวบีหรุซังจะสั่งให้ เอาไงดีเอามองนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะสั่งให้โคมไฟ chandelier มันเปิดทำงานนะ เอามุมนี้แล้วกัน เราก็ต้องพูดว่า หวัดดี siri ช่วยเปิดโคมไฟห้องอาหารให้หน่อยสิ
โอเค โคมไฟห้องอาหาร เปิดแล้ว
เนี่ยมันก็จะเปิดให้เราใช่ไหม siri ก็จะเปิดโคมไฟห้องอาหารให้เรานะ ตอนนี้ก็จะแบบมีทั้งโคมไฟห้องอาหาร chandelier ใช่ไหมแล้วก็มี LED แล้วก็มีดาวไลท์ใช่ไหมสมมติว่าบีหรุซังต้องการจะแบบปิดทั้งหมดรวดเดียวเลยบีหรุซังก็ให้มันปิดได้โดยใช้คำสั่งว่า หวัดดี siri ปิดไฟห้องอาหาร
โอเค ไฟห้องอาหารปิดแล้ว
ตอนนี้ไฟห้องอาหารก็ปิดหมดเลยเดี๋ยวเปิดใหม่ก็ได้หวัดดี siri เปิดไฟห้องอาหาร
โอเค ไฟห้องอาหาร เปิดแล้ว
ก็สั่งตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะสั่งตรงครัว ตอนนี้เห็นไหมห้องครัวไฟมันปิดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะสั่งโดยการ หวัดดี siri ช่วยเปิดไฟห้องครัวให้หน่อย
โอเค ไฟห้องครัว เปิดแล้ว
ตอนนี้ไฟห้องครัวก็จะเปิดแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีไฟทางเดินใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะสั่งให้ไฟทางเดินมันเปิดใช่ไหม หวัดดี siri ช่วยเปิดไฟทางเดินให้หน่อยสิ
โอเค ไฟทางเดิน เปิดแล้ว
หวัดดี siri ช่วยปิดไฟทางเดินให้หน่อย
โอเค ไฟทางเดินปิดแล้ว
หวัดดี siri ช่วยปิดไฟห้องครัวให้หน่อย
โอเค ไฟห้องครัวปิดแล้ว
ต่อไปเราก็มาชมห้องน้ำอัน ใฝ่ฝันเป็นที่ใฝ่ฝันของบีหรุซังกันนะ ห้องน้ำบีหรุซังเนี่ยเข้าไปปุ๊บก็จะคล้ายๆห้างสรรพสินค้านะ มืดๆอยู่ใช่ไหมไฟมันก็ปรึบติดเองนี่ไฟก็จะปรึบติดเองอย่างนี้เลยนะอันนี้ให้ดูห้องน้ำก่อนนะบีหรุซังก็ทำการติดส้วม อัตโนมัตินะเป็นส้วมไฟฟ้านะที่แบบว่าใฝ่ฝันมากอยากจะได้ใช่ไหม ก็สั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนกันนะ อันนี้คือไม่ได้สั่งงานด้วยเสียงนะคือถ้าเกิดสมมติเรามายืนข้างหน้าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวฝามันจะเปิดเองใช่ไหม พอมันเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมต่อไปเราก็จะมาสั่งให้มันเปิดฝารองนั่งในกรณีที่แบบเราต้องการจะชิงช่องใช่ไหมเราก็จะสั่งว่า หวัดดี siri เปิดที่รองนั่งให้หน่อย
โอเค ที่รองนั่ง เปิดแล้ว
มันก็จะเปิดฝารองนั่งให้เรานะ สมมุติว่าเราต้องการจะกดชักโครกนะเราก็ไม่ต้องกดเองเราก็จะบอกว่า หวัดดี siri เปิดที่กดชักโครกให้หน่อย
โอเค ที่กดชักโครก เปิดแล้ว
ตอนนี้มันก็จะทำการกดชักโครกให้บีหรุซังเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะทำความสะอาดได้นะหรือว่าเราต้องการจะนวดตูดหรือว่าจะ ชำระล้างก็ทำได้เหมือนกันนะพอเสร็จแล้วเราก็บอกว่า หวัดดี siri ปิดที่รองนั่ง
โอเค ที่รองนั่งปิดแล้ว
เราก็สามารถใช้ส้วมอัตโนมัติได้แล้วเราก็ออกจากห้องน้ำได้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไฟห้องน้ำก็จะปิดเอง ต่อมามาดูห้องนอนเล่นของคุณนายแม่นะเป็นห้องนอนเล่นตอนกลางวันนะนอนเล่นๆเฉยๆแต่บางทีก็นอนจริงนะ เราก็จะมีการ เข้ารหัสนะ โดยการสแกนลายนิ้วมือนั่นเอง ก็จะกดปุ๊บ เราก็จะ เปิดเข้าไปห้องได้ อันนี้นั้นเราก็สามารถที่จะสั่งให้มันปิดแอร์ให้ด้วยนะหรือเปิดแอร์ให้ด้วยนะอย่างเช่นตอนนี้เป็นแอร์ห้องอาหารใช่ไหมเดี๋ยวจะสั่งให้มันเปิดแอร์ห้องให้ปิดแอร์ห้องอาหารนะตอนนี้แอร์เปิดอยู่นะ เราจะสั่งว่า หวัดดี siri ปิดแอร์ห้องอาหารให้หน่อย
โอเค แอร์ห้องอาหารปิดแล้ว
ตอนนี้แอร์มันก็กำลัง จะทำการปิดตัวลงไป นี่เราก็ปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใน Home Automation อันนี้นะอย่างเช่นว่าเวลาเราจะออกจากบ้านใช่ไหมเราไม่ต้องมานั่งปิดไฟทีละดวงทีละดวงหรือกลัวลืมบางทีลืมเปิดไฟชั้น2ทิ้งไว้ใช่ไหมขี้เกียจขึ้นก็ไม่เป็นไรก็จะมีปุ่มกด1ปุ่มในนี้นะมันจะกลายเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าซีนั่นเองพอกดปุ่มนี้ปุ๊บไฟมันจะปิดปุ๊บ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 ทีวีปิดแอร์ปิดทุกอย่างปิดเสร็จสรรพออกจากบ้านได้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวว่าลืมปิดไฟอะไรเลย หรือว่าถ้าเกิดสมมุติเราเข้ามาตอนกลางคืนใช่ไหมกลับบ้านมาตอนกลางคืน เรา บ้านมันยังมืดๆอยู่แต่บ้านบีหรุซังจะไม่มืดนะเพราะบ้านบีหรุซังจะมีไฟเซ็นเซอร์ แบบถ้าเกิดมันมืดมันจะเปิดเองรอบๆหลังเพราะฉะนั้นรอบๆบ้านเนี่ยมันจะยังสว่างอยู่ใช่ไหมแต่ว่าในบ้านมันก็จะมืด เราก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรหรือเปล่าแล้วก็ทำการเปิดไฟจากข้างนอกบ้านก่อนที่เราจะเข้าบ้านได้อย่างเช่นขับรถมาปุ๊บข้างหน้าบ้านปุ๊บเราก็สั่งให้ ไฟทั้งบ้านเปิดหรือว่า เข้าโหมดประมาณว่ากลับบ้านตอนคืนเลยมันก็จะเลือกว่าจะเปิดไฟตรงไหนตรงไหนตามที่เราเซตไว้นะก็จะเปิดแอร์ให้เสร็จสรรพหรือเกิดสมมุติเรากลับบ้านตอนกลางวันเราก็เปิดเป็นโหมดกลับบ้านตอนกลางวันไฟก็จะไม่เปิดแต่ว่าแอร์หรือว่า อุปกรณ์ทำความเย็นก็จะเปิดให้เราเสร็จสรรพเพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องการ ลืมปิดนู่นปิดนี่หรือว่า เปิดแอร์ให้มันเย็นก่อนได้และอันนี้สามารถสั่งจากข้างนอกบ้านได้ด้วยนะอย่างเช่น คุณนายแม่ สมมุติว่าคุณนายแม่ออกไปช้อปปิ้งข้างนอก แล้วเกิด นึกขึ้นเกิดลืมว่าไม่ได้ปิดไฟหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วบีหรุซังส่องกล้องก็ไม่เห็นจากญี่ปุ่นใช่ไหมบีหรุซังเห็นเอ้ยไฟไม่ได้ปิดนี่บีหรุซังก็สามารถกดปิดไฟจากที่ญี่ปุ่นให้คุณนายแม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ถือว่าสะดวกสบายอย่างยิ่งเทคโนโลยี Home Automation แบบ IoT และที่สำคัญคือว่าเราไม่จำเป็นต้องเดินสายไฟเลยแม้แต่เส้นเดียว คือมีขอแค่ให้มีแค่ตัวปลั๊กพอมีปลั๊กปุ๊บเราก็เสียบเสียบเสียบทุกอย่างสามารถเชื่อมต่อกันได้แบบ wireless หมดเลย เพราะฉะนั้นสะดวกสบายอย่างยิ่ง ไม่ต้องเจาะฝาผนังบ้านใด ๆ เลย ส่วนราคา ก็ไม่บอกละกันเพราะว่าบีหรุซังทำเองบีหรุซังแค่ซื้ออุปกรณ์มาเขียนโปรแกรมเองนะ ที่บีหรุซังทำเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียงอัตโนมัติให้คุณนายแม่นะ เพราะว่าเผื่อคุณนายแม่อยู่ห้องนู้นขี้เกียจลุกขึ้นมาปิดไฟห้องนี้เพราะคุณนายแม่เวลาอยู่แล้วจะติดเตียงคำว่าติดเตียงคือขี้เกียจลุกอะก็คือหลังจะติดเตียงแล้วก็หลับไปเลยใช่ไหมก็เลยอ่ะทำให้คุณนายแม่สั่งงานด้วยเสียงง่ายๆแล้วกัน แต่ว่ามันก็มีอุปกรณ์บางชนิดนะ อย่างเช่น Amazon Echo ใช่ไหมสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ ผ่านไม่ใช่ผ่านก็คือสั่งงานด้วยเสียงได้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ แต่คุณนายแม่ภาษาอังกฤษไม่กระดิกเลยไงไม่ได้เลยไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อ Amazon มาเนี่ย รับรองว่าใช้งานไม่ได้แน่นอน ผู้สูงอายุแก่ๆเนี่ยใช้งานไม่ได้ เคยเห็นในโฆษณาบางบ้านแบบว่าที่ 50 ล้าน100 ล้านนะเขาจะแถมไอ้เครื่อง Amazon อันนี้ใช่ไหมสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ ก็ไปคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเอาเครื่องนี้ไปให้ใช้ใช่ไหมก็จะสั่งงานเฉพาะพวกคนวัยทำงานหรือว่าเด็กๆที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อ่ะแล้วอากงอาม่าล่ะ คุณป้าคุณยายแก่ๆพ่อแม่พูดอังกฤษไม่ได้ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมบีหรุซังก็เลยต้องทำเป็นระบบภาษาไทยขึ้นมานั่นเอง แล้วถ้าเกิดไปซื้ออุปกรณ์ของ Amazon ใช่ไหมมันก็จะแพง มันไม่ใช่ตัว Amazon เองนะ ก็คือ Amazon ก็จะแพงอันระดับหนึ่งใช่ไหมและอุปกรณ์สัญญาณต่างๆเนี่ยจะต้องซื้อให้มันเข้ากับ Amazon ได้ มันก็จะยิ่งแพงใช่ไหมทีนี้บีหรุซังทำระบบเนี่ยเป็นระบบที่ถูกแล้วก็ประยุกต์เอาใช่ไหมใช้เทคนิคนิดๆหน่อยๆในการประยุกต์นู่นบวกนี่ให้มันเชื่อมต่อเข้าหากันได้ แล้วเขียนโปรแกรมให้มันเข้าหากันได้ ถ้าเกิดบีหรุซังกลับบ้านตอนกลางคืนใช่ไหมก็จะมีแค่ไฟรอบบ้านที่มันสว่างใช่ไหมส่วนไฟในบ้านก็ยังไม่ถูกเปิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นบีหรุซังก็จะสั่งว่า หวัดดี siri เปิดไฟห้องอาหาร
โอเค ไฟห้องอาหาร เปิดแล้ว
ไฟห้องอาหารก็จะเปิดแล้ว บีหรุซังก็สั่งอีกว่าให้เปิดไฟห้องรับแขกแล้วกันหวัดดี siri เปิดไฟห้องรับแขก
โอเค ไฟห้องรับแขก เปิดแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเดินเข้าบ้านได้อย่างสบายใจ บ้านก็จะสว่าง แอร์ก็จะติดทุกอย่างจะติดหมดเลย อันนี้ก็เป็นบ้านตอนกลางคืนนะ พอตอนกลางคืนเนี่ย ระบบไฟอัตโนมัติก็จะทำงานทำให้ ไฟรอบๆบ้านเนี่ยติดเองโดยอัตโนมัติ แต่ว่าบีหรุซังก็จะมีรีโมทคอนโทรลนะ สามารถควบคุมบ้าน ไฟได้ทั้งหมดทุกอย่าง อย่างเช่นตอนนี้ก็จะเปิด on ที่ ห้องอาหารนะห้องก็จะสว่างขึ้นมา หรือว่า เปิดไฟที่ห้องนอนข้างบนแล้วกัน เปิดไฟห้องนอนข้างบน มันก็สว่างขึ้นมาเห็นไหมอันนี้ก็คือบีหรุซังก็บังคับจากแอปตรงนี้เลยในมือถือนะ แล้วก็เปิดไฟที่ห้องข้างบนแล้วกันห้องพระนะก็เปิดไฟขึ้นมาตรงนี้ ทุกอย่างก็จะ control เสร็จสรรพในมือถือตรงนี้ สมมุติบีหรุซังลืม สมมติคุณนายแม่ออกไปนอกบ้าน แล้วบีหรุซังส่องกล้องมาจากญี่ปุ่นแล้วเห็นอุ้ยคุณนายแม่ลืมปิดไฟ ก็จะใช้ จะสั่งมาจากญี่ปุ่นให้ปิดไฟตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน